แล้วก็รถคันนี้ไปประสบอุบัติเหตุด้วยเช่นเดียวกันลองไปดูภาพกันก่อนครับ
อุ้ยเอาแล้วอุ้ย อุ้ยเอาแล้วอุ้ย
นี่คุณผู้ชมไกลๆลิบๆนู่นน่ะนะแล้วแล้วรถเนี่ยจะผ่านไปเนี่ยฮะทางด้านซ้ายเนี่ยคือข้างหลังเนี่ยคือเป็นเหมือนกับถัง
ค่ะ
นี่ข้างในเป็นของเหลวสำหรับผสมอาหารครับไม่ใช่น้ำมันอะไรนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูน่าตกใจเท่ากับรถบรรทุกน้ำมันตะกี้
ค่ะ
แต่ว่าก็เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเขาบอกว่าสาเหตุก็ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของฝนตกถนนลื่นด้วยนะครับนะแล้วก็รถคันนี้อาจจะขับมาเร็วแล้วก็เสียหลักนะพลิกตะแคงลงไปแล้วก็ถังบรรจุของเหลวเนี่ยหลุดออกจากตัวพ่วงเลยนะ
โอ้โฮ
แล้วก็มาขวางอยู่บนถนนครับนี่ฮะเนี่ยขวางอยู่อย่างเงี้ยฮะในช่องเลนขวาสุดขณะที่ส่วนหัวของรถก็อยู่เลนซ้ายสุดก็รถติดขัดเลยนะแล้วก็สามารถใช้ได้แค่เลนเดียวคนขับเนี่ยให้การว่าเขาบรรทุกของเหลวมาจากทางนิคมมาบตาพุธนะครับไปส่งที่ท่าเรือแหลมฉบังพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยถังบรรจุของเหลวเนี่ยเกิดหลุดออกจากเทรลเลอร์แต่ไม่มีการรั่วไหลนะไม่มีรอยรั่วแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยนะครับอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นขาเข้าเมืองพัทยาพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ แต่ว่ามันมีอีกนะคะ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ฮะ
ก็ได้เกิดอุบัติเหตุระทึกขึ้น เช้าวันนี้มีรถบรรทุกก๊าซหุงต้ม พลิกคว่ำที่สี่แยกไฟแดงนะคะ ปากบึงอำเภอจอมบึง ซึ่งก็ถังบรรจุก๊าซหุงต้มเนี่ยน้ำหนัก สิบเจ็ด ตันเลยนะ
โอ้
โอ้โห แล้วก็พลิกตะแคงอยู่แบบนั้นเนี่ยนะคะ ก็ทับเสาสัญญาณไฟจราจรเสียหายไปหนึ่งต้น จนตำรวจเนี่ยต้องนำเชือกค่ะกั้นพื้นที่ห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในจุดใกล้เคียง แล้วก็ประสานขอรถบรรทุกน้ำจากทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไปฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ตลอดเพื่อไม่ให้เกิดความร้อน แล้วก็ก๊าซขยายตัวอาจจะดันวาล์วปิดเปิดเนี่ยออกมาจนเกิดอันตรายได้ ซึ่งทางคนขับเนี่ยยอมรับบอกว่าเกิดอาการวูบในช่วงที่กำลังจะเลี้ยวขวา จนทำให้รถเนี่ยเสียหลักค่ะ แต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เท่าที่ผมดูเบื้องต้นไว้อะนะมันมันไม่น่าจะรั่วนะพี่เพราะว่าถังอะตัวถังอะมันหนาอยู่ครับ อืม ถ้าถ้าถ้าแบบรถมันมาแรงอะไรอย่างเงี้ยเออใช่โอกาสที่รั่วสูงถ้ามันคว่ำมาแรง
วงพวกวาล์วไม่มีหักไม่มี
ไม่มีครับผมเช็คหมดแล้ว
ช่วงที่พี่มานี่ฝนมันตกหรือว่าไงมันลื่น
ไม่ไม่ไม่ตกผมหลับในครับคือมันมันมันวูบอะตอนเราจะเลี้ยวพอดีแล้วมันวูบมันเลยไฟแดงมันจะเลยมาฝั่งนี้
อ๋อ แต่ดีว่าไม่มีใครเป็นไร
อ่า
พี่ก็ไม่ได้เจ็บใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เจ็บเพราะคือ
อืม
ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เร่งประสานผู้เชี่ยวชาญค่ะไปประเมินสถานการณ์ว่าจะต้องใช้รถเครนยกถังบรรจุก๊าซหุงต้มเพื่อไม่ให้ถังเนี่ยมันได้รับความกระทบกระเทือนนะเนาะ
โอ้โหคุณผู้ชม
เขาหลับในใช่ไหม
ไม่ธรรมดานะนี่มันสามคันแล้วนะ
ใช่ไหม สามคัน
ที่เราที่เรานำเสนอไปเนี่ยสามคันติดๆกันแล้วนะเออเป็นรถบรรทุกก๊าซบรรทุกน้ำมันอีกอันหนึ่งบรรทุกสารผสมอาหาร
ค่ะ น้ำมัน ใช่
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ